แม่มดน้อย ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข่าวแรกนะคะเตรียมเปิดประตูรับทรัพย์ หลังรัฐเร่งอัดฉีดงบไอที ปี หกสิบเจ็ด ไอเทนผู้นำธุรกิจโครงข่ายโทรคมนาคมและดาต้าเซ็นเตอร์ เตรียมเปิดประตูรับทรัพย์ หลังรัฐเร่งอัดฉีดงบไอที ปี หกสิบเจ็ด ข่าวต่อไปสมาคมธนาคารไทย แจ้งธนาคารพาณิชย์ของประเทศไทย มีนโยบายชัดเจน ไม่สนับสนุนการจัดซื้ออาวุธและสรรพาวุธกับองค์กรทางทหารของเมียนมา หลังมีการเปิดเผยรายงานของผู้รายงานพิเศษของสหประชาชาติ ยู เอ็น โดยระบุว่ามีธนาคารในประเทศไทยเป็นผู้ให้บริการทางการเงินหลักให้กับรัฐบาลทหารเมียนมา ข่าวต่อไป ไอ เอ็น ดี คว้าโปรเจกต์กรมทางหลวงมูลค่า สิบเจ็ดจุดศูนย์สอง ล้านบาทดัน บาคลอก พุ่งแตะ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก ล้านบาท ตั้งเป้าปั๊มผลงานปีนี้โตไม่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม